สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และข่าวของน้องๆวง INTO one เรื่องแรกที่ บี บี จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ น้อง Zhoukeyu นะคะ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ชากุหลาบของแบรนด์ยูซัมทง ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ และทางแบรนด์นะคะก็ปล่อยรูปหล่อๆของน้องออกมาเรียบร้อยแล้ว และก็ปล่อยคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำมาแล้วด้วย น้องหล่อมากๆ หล่อสุดๆเลยค่ะ อยากกินชากุหลาบอีกแล้ว อยากได้ ต้องซื้อแล้วแหละ น่าซื้อมากทุกคน นึกภาพเวลาเราจิบชากุหลาบแบรนด์นี้ หน้าน้องเขอหยี่ก็ลอยมาเลย เหมือนเราได้นั่งจิบชากับน้อง คือแบบนั่งจิบชาทิพย์ก็มานะคะ และเรื่องที่สองที่จะมาอัปเดตก็คือ น้องๆวง INTO one จะไปร่วมงาน Viya Carnival ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ น้องๆจะมี stage ด้วย และเนื่องจากว่าน้อง Rikimaru นะคะ มีปัญหาทางด้านสุขภาพ น้องจึงไม่ได้เข้าร่วมโชว์ stage ในครั้งนี้ค่ะ และน้องก็มาโพสต์ในเหวยปอประมาณว่า ผมเสียใจจริงๆที่ไม่สามารถเข้าร่วมงานแสดงบนเวทีนี้ได้ แต่จะเป็นกำลังใจให้กับ INTO one ทุกคนผ่านหน้าจอนะครับ ผมจะดูแลรักษาร่างกายให้ดีขึ้นไวๆ และหวังว่าจะได้พบกับทุกคนโดยเร็ววันนี้ เราเองก็หวังว่าน้องจะหายดีเร็วๆ แฟนๆก็เป็นห่วงน้องมากนะคะ มันเป็นปัญหาเรื้อรังเนาะ เพราะเราเห็นน้องปวดหลังมาตั้งแต่ตอนอยู่รายการช่วงแล้ว ก็ขอให้น้องไม่เป็นอะไรมากพักผ่อนเยอะๆ และกลับมาหายดีโดยเร็ววันนี้ค่ะ และเรื่องที่สามที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ แบรนด์ Miss Berry ได้ประกาศแบรนด์ Spokesperson คนใหม่ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้เปิดตัวนะคะว่าคือใคร แต่ทุกคนคงรู้แล้วว่าคือน้อง Liuyu ของพวกเรานั่นเองค่ะ ภาพมาซะชัดเจนขนาดนี้นะคะ แม่แม่น้อง Liuyu หมดไปกี่ตังแล้ว ทำเรื่องกู้ธนาคารรอเลยค่ะ เพราะต้องเปย์น้องอีกเยอะนะคะ แบรนด์เข้าน้องเยอะมากจริงๆจริงๆค่ะ และเรื่องที่สี่ในวันนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ Red Earth แบรนด์เครื่องสำอางและสกินแคร์ชั้นนำระดับโลกจากประเทศออสเตรเลีย ที่น้อง Mika ไปเป็น Global Ambassador นะคะ ได้ปล่อยคลิปของน้องออกมาแล้วค่ะ บอกเลยว่าลุคนายแบบมากทุกคน เหมือนมาถ่ายแบบมากกว่ามาขายของนะคะ แม่แม่ก็เปย์วนไปสิคะ เอาจริงๆ ถ้าซื้อทุกแบรนด์ที่น้อง Mika ไปร่วมงาน แม่แม่น้องมิสวยแน่นอนค่ะ มีเครื่องบำรุงผิวเต็มบ้านแน่ๆ และนี่ก็คือข่าวคราวของน้องๆทั้งหมดที่ บี บี นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ขอย้ำกับเพื่อนๆนะคะว่าช่องของ บี บี อัปเดตบ่อยมาก บางครั้งอัปเดตประจำวันเลย เพราะฉะนั้นในแต่ละวันอาจจะไม่ได้พูดถึงน้องๆทุกคนจนครบ สิบเอ็ด คนค่ะ แต่จะเป็นการอัปเดตตามงานที่ปล่อยออกมาในวันนั้น ถ้าไม่ได้พูดถึงเมนของใครก็อย่าน้อยใจไปนะ คลิปอื่นๆที่เราลงไปแล้วก็มีเมนของทุกคนแน่นอนค่ะ ไปตามดูคลิปอื่นๆกันได้ และสำหรับวันนี้ บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย Good night.